เขาบอกว่าเกมนี้ห้ามก่อกวนสินะไอ้ก่อกวนหน่อยแล้วกันอันนี้โอ้ย
เฮ้ยใครมามาเคาะประตูเนี่ยเอ้ยกำลังจะทำฮอทดอกกินอยู่เลยไม่มีนะซ้ายขวาซ้ายขวาเอาละนะหิวแล้วฮอทดอกรสชาติแปลกๆหงำๆ
เฮ้ยง่ายจริงง่ายจริงเฮ้ยเสร็จจะละเสร็จจะละขอเกียร์หน่อยแล้วกันเออเออจิ้มปุ่มเลยจิ้มปุ่มกระดิ่งเลยเฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีเฮ้ย
ลองตีแบบจังหวะสามช่าบ้างอะเจ้าบุมบุมมาเจ้าบุมบุม
เฮ้ยนี่แกเห็นตรงผ้าเช็ดตีนปะเนี่ยเนี่ย go away เนี่ย go away อุตส่าห์เขียนมาแล้วเนี่ยเฮ้ย
อันนี้เนี่ยนี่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 เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไม่มีเออตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีเฮ้ย เคยมาเป็นคนกดมาเนี่ยเฮ้ยเริ่มเริ่มโมโหเริ่มหนาวหลบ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 โอ้โหโอ้โหโอ้กินกาแฟแล้วหูร้อนมากโอ้โหโอ้ร้อนร้อนร้อน
ขออีกขออีกไอ้เยอะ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 ขอขอโอ้ยอุ้ยได้มาโพนี่มาด้วยเฮ้ยคอลเลกชันโอ้มาก็ต่อดีกว่าอันนี้เผื่อได้ของเล่นมาใหม่อันนี้ก็ก็ก็เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจะต้องจับตัวมันให้ได้มันอยู่ไหนเฮ้ยมองไม่เห็นเฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ย
เสร็จเจอ อยากได้ของเล่นอีกอยากได้ของเล่นอีกข้อต่อไปข้อต่อไป
อันนี้ฉันขอพูดตรงๆนะแล้วนี่แกเป็นอะไรกับบ้านฉันหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยแกเคาะไม่หยุดไม่หย่อนเลยเฮ้ยอยากได้ของอะไรดีๆก็บอกแล้วกันเฮ้ยดูซ้ายดูขวาไม่น่าจะมีพวกเดิมนะ
เอามาแล้ว
เออน่าจะไม่มีพวกกินเกรียนอีกแล้วล่ะโอเคเออจะพูดแค่นี้แหละอยากได้ก็บอกแล้วกันอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาเปิดประตูไม่ได้ โอ้ล็อกข้างในเฮ้ยโอ้ยต้องไปเข้าหลังบ้านอีกโอ้ยโอ้ยเราโมโหเราโมโหเราโมโหสุดๆ
เฮ้ยมันดูท่ามันจะโกรธน่าดูเลยเนี่ยก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูโอ้ย
เอ้ยออกไปจากบ้านฉันได้แล้วโอ้ยโอ้ยฉันจะบ้าตายโอ้ยเอาประตูโขกหน้าเลยโอ้โหโอ้หน้าแบนเลยโอ้ยบุญบุญบุญเลยโอ้โห
เออก็คนมันเหงาอ่ะอันนี้นี่นี่นี่กดทั่วเลยกดทั่ว
เฮ้ยฉันเข้าใจว่าแกเหงาแต่ฉันจะพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย โอเคค่อยพูดทีหลังแล้วกันโอ้โห
ขี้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 เออโดนบึ้งตอมเต็มเลยเฮ้ยเอออย่างนี้ต้องเอาต่อแล้วเอออยากรู้ว่าจะเจออะไรอีกอันนี้กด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 
เฮ้ยฉันเบื่อกับแกจริงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยหน้าฉันรู้สึกว่าโอ้ยโอ้ยยุยี่โอ้ยหน้าเข้าไปข้างใน
อ่ะเขากระจกก็ได้เขากระจกอ่ะก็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 โอ้ยโอ้ยกระจกแตกโอ้ย
โอ้ยกระจกแตกเลยเอาขอชื่นชมก็ได้เอาแต่ความพยายามสุดยอดสุดยอดจริงๆเฮ้ยโอ้ชื่นชมในความพยายาม
ก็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 
เฮ้ยนี่ฉันไม่ได้ว่างทั้งวันนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยฉันปอโอ้ยโบหายเฮ้ยโอเคโบติดแล้วไม่โปแล้ว
เฮ้ยมีของอะไรให้ฉันไหมอ่ะอยากได้ของเล่นอีกอ่ะอยากได้อีกอยากได้อีกอ่ะอยากได้อีกอ่ะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยอุ้ยได้รองเท้าบูทมาคราวนี้เฮ้ยเลยอ่ะไม่อยากได้รองเท้าบูทแล้วไม่อยากได้รองเท้าบูท
เออแต่มันใช้ไม่ดี โอ้ยอะไรวะเนี่ยก็จะได้ของแกมาแล้วไงโอ้ยตอนนี้ฉันโกรธมากเลยเอ้ยโมโหนะเว้ย
เออน ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเอ้ยอยากได้ของสะสมอีกอ่ะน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 ะ
เฮ้ยฉันละเหนื่อยใจจริงอ่ะไหนดูซ้ายดูขวาดูซ้ายดูขวาเฮ้ยเฮ้ย
นะนะนะขอหน่อยเถอะนะขอของแรงๆหน่อยอยากได้ของดีๆโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยตัวอะไรโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยกวนกวนต่อกวนต่อเฮ้ยกวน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 
จะร้องอะไร โอ้ยคนแก่คอทั้งวันมือพังฉันก็ไม่สนใจหรอกอ่ะโอ้ยโล่งใจแล้วเฮ้ยจะบ้าแล้วฉันเนี่ย
บ้าไปเลยบ้าไปเลย เออมันจะบ้าอยู่แล้วเฮ้ย
เฮ้ยเอาตรงๆที่แกว่างว่างมาเนี่ยมาเคาะประตูบ้านฉันทั้งวันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โอ้ชีต โอ้แมงมุมอ่ะ
เอาคุณกระรอกเป็นยังไงบ้างเฮ้ยพอดีว่าผมอยากจะรู้ว่าคุณโดนแมงมุมกัดเป็นไงบ้างนะเฮ้ยเอาเปิดประตูให้ดูหน่อยส
โอ้ยทำไมแกอยากจะดูฉันโดนแมงมุมกัดขินาดนั้นเล่าโอ้ยโอ้ยเจ็บหมดแล้วเนี่ยโอ้โหคงจะไม่มีแมงอะไรอีกนะเออพอเถอะนะไอ้หนุ่มนะพอเถอะนะเอออะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยพึ่งต่อยโอ้โหจมูกแดงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
เออเปิดเถอะนะเปิดเถอะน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 ะเป็นไงบ้างโดนผึ้งต่อยเป็นไงบ้างเฮ้ยเออจมูกแดงแป๊ดเลยเนี่ยโอ้ยอยากกับกวางเรนเดียร์เอาเปิดเถอะนะเปิดเถอะนะคุณกระรอกนะเปิดเถอะนะอ้าเจอแล้วเอาเฮ้ยเอ้ยเอานี่มันภาพนี่นาโอ้โหวิชานินจาชัดๆเลยอ่ะเฮ้ย
เอาก็แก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 
แกก็เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเอาเปิดแล้ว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 โอ้โห
อะไรของแกวะเนี่ยโอ้ยฉันก็ยุ่งอยู่ทั้งวันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยหนวดหายเฮ้ยเฮ้ยหนวดมันหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยหนวดหนวดหายหนวดหายโอเคอ๋อติดแล้วโอ้โหตกใจหมดโอ้ยนึกว่าหนวดจะหายไปไหนซะอีก
เฮ้ยไม่หยุดไม่หย่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยไม่พักหรอกนะไม่พักเฮ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยไม่ต่อทองด้วยโอ้
เฮ้ยบอกแล้วไงว่าอย่ามารบกวน ให้ตายสิไอ้เจ้าพวกแมลงบ้านี
ทีนี้ก็ลองเคาะประตูแล้วก็จบสลับกันไปก็แกก็แกก็แก
่ เอออยากโดนเกมไหมจ๊ะไอ้น้องโอ้โหโอ้โหนี่แกเอาเฮ้ยไม่ใช่สาวอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้
ก็ก็ วายตกใจมันเลยอ่ะเฮ้ยขอขอขอต่อเฮ้ยอ๋อท่าทีท่าทีโอ้โหโอ้เคาะประตูจะประตูทับแบนแล้วเฮ้ยหยุดหย่อนความพยายามเลยนะเว้ยนี่ข้อต่อไปข้อต่อไปเฮ้ยอันนี้กุ๊ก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 นี่ข้อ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 มันไก่เลยทีนี้
ย เออ เอ๊ะแต่ฉันก็ไม่ โอ้ยฉันละเหนื่อยใจกับแกจริงนี่กิ้งกล่องกิ้งกล่องกิ้งกล่องแบบนี้แกชอบไหมนี่แกรำคาญไหมเน่เน่เน่แกเข้าใจฉันหรือยังกิ้งกล่องกิ้งกล่องเนี่ยกิ้งกล่อง
ไอ้กิ้งก่องกิ้งก่อง
โอ้ยโลกนี้แม่งอยู่ยากไปนะเว้ย
เออเข้าใจอ๋อไปไหนอ่ะเอานี่คุณจะไปไหนอ่ะโอ้โห
โอ้ย โอ้
ติด jetpack บินไปเลยโอ้โห สุดยอดจริงเว้ยแล้วนี่เขาเขียนภาษาเลยวะเนี่ยโอ้โหอ่านไม่ออกเลยไอ้ฉันอ่านไม่ออกจริงๆอะเนี่ย
เอา
ไอ ที แซด ไอ ที อะไรเนี่ยนะออกมาคุยกันหน่อยนะคุณกระรอกนะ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 
เออ เฮ้ย ฟันฉันหลุดออกมาแล้วเนี่ยเลื่อยฟันเลยโอ้โห เฮ้ยมันไปอย่างวะเนี่ยมันไปอย่างวะเนี่ยไปเริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้วเฮ้ย เอ้ยแกเลิกตื้อฉันได้แล้วเว้ยเพราะตอนเนี้ยฉันกำลังจะโมโห
ปีขอโจ เฮ้ยโล่งใจอะ
โอ้ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้นะโง่ตั้งนานด้วยโง่จริงๆเลยฉันเนี่ยก็แค่เอาตะปูมาต่อแค่เนี้ยก็จบแล้ว อันนี้ตอกตอกตอกก็เป็นแบบนี้ก็จบแล้วเออเออไม่มันกดกิ่งแล้วได้ตลอดไปเอาหลุดอีก